สัญญาของนักแสดงสาวฮันโซฮีนะคะ ในฐานะนางแบบโฆษณาต้องสิ้นสุดลง ท่ามกลางประเด็นข่าวเดทค่ะ จากข้อมูลของลอตเต้ซิลซงนะคะ สัญญาของฮันโซฮีสำหรับแบรนด์ซุมซูลุมได้ข้อสรุปเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และไม่มีการต่อสัญญาหลังจากร่วมงานกันมานับปีค่ะ โดยตัวแทนของลอตเต้ซิลซงนะคะ กล่าวว่า หลังจากหมดสัญญาของเธอแล้วจะไม่มีการต่ออายุใด ๆ และเสริมว่ายังไม่มีการกำหนดตำแหน่งใครที่จะมาแทนที่เธอค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีรายงานว่า NH Bank ก็ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญากับฮันโซฮีเช่นกันค่ะ โดยมีแผนที่จะหาพรีเซนเตอร์คนใหม่มาแทนนะคะ และเริ่มกิจกรรมส่งเสริมการขายในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งฮันโซฮีร่วมงานกับ NH Bank มาตั้งแต่ปี 2021 และสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ